สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ถ้ำพญานคร ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไปชมบรรยากาศกันได้เลย ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นนะครับ เราไม่ไปเรือครับ เราไม่ชอบความสบาย
เราไม่ชอบความสบาย
ตามสไตล์โอครับผม ไปรับชมกันเลย
การเดินทางครั้งนี้ผมใช้ถนนหมายเลขสี่นะครับผม ถนนเพชรเกษมนั่นเอง ตั้ง จี พี เอส มาได้เลยครับ ถ้ำพญานครถึงแน่นอนครับผม ทริปนี้เราก็เดินทางคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับผม การเดินทางคนเดียวบางครั้ง มันทำให้เราเจอมิตรภาพใหม่ๆนะครับผม เพื่อนใหม่ๆ ในระหว่างการเดินทางนะครับ และได้ประสบการณ์ใหม่ๆอีกด้วย เราจะมาจอดรถกันที่วัดบางปูนะครับ ค่าจอดรถ ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ตอนนี้ผมก็มาถึงข้างล่างครับผม ก่อนขึ้นถ้ำพญานครนะครับ นี่คือชายหาดด้าน สวยจังเลย อากาศดีมากครับ ลมเย็นเย็น เดี๋ยวเราไปขึ้นถ้ำพญานครกันนะครับ ก็จะมีนั่งเรือกับเดินขึ้นครับ แต่เราไม่นั่งครับ เราไม่ชอบความสบาย เราจะเดินไปครับผม เราไปเจอไป
ก่อนเข้าถ้ำนะครับผมเราก็มาเสียค่าบริการกันก่อนนะครับ ผมเป็นผู้ใหญ่ก็ สี่สิบบาทนะครับผม อยากเป็นเด็กจังเลย ดูอัตราค่าบริการได้ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะสต็อปให้
ไปครับผม เริ่มการผจญภัย ขึ้นถ้ำพญานคร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม เริ่มได้
ขณะนี้เรากำลังเดินข้ามเขาหนึ่งลูก เพื่อไปสู่ถ้ำพญานคร
อาวุธสำคัญเลยครับผม สำหรับการเดินเขาเดินป่านะครับ นี่ก็คือ น้ำนั่นเอง
ทางเดินก็จะเป็นหินแบบนี้ไปตลอดจนทางลงด้านนู้นเลยนะครับผม เดินง่ายครับผม
โอ้ทุกคน เราเดินขึ้นมานิดเดียว วิวก็สวยขนาดนี้แล้วอ่ะ ว้าว สุดยอด ไปกันต่อไป
ถ้ามาถึงจุดนี้แสดงว่าเรามาถึงกลางภูเขาลูกนี้แล้วครับผม ตรงจุดนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ สามารถเดินขึ้นไปชมวิวได้เลยครับผม ขึ้นมาก็มานั่งพักผ่อนกันสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วค่อยไปต่อมาถ่ายรูปกัน ตรงจุดนี้สวยมาก มองแล้วเหมือนเต่านินจาเลยครับ เต่านินจาเขาพกดาบ แต่ผมพกน้ำ
ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักแล้วครับ ก็เหนื่อยพอสมควรครับ เพราะแดดร้อน โหทุกคนแต่วิวแบบ สวยมาก
โห เดินมานิดเดียว ขายังไม่ทันสั่นเลย สุดเขาลูกแรกซะแล้ว มาถึงตรงนี้สุขภาพยังแข็งแรงอยู่ครับผม ไป ไปกันต่อ เราต้องเดินผ่านแหลมศาลานะครับผม ซึ่งจุดนี้มีเครื่องดื่มและอาหารจำหน่าย
เดินมาถึงจุดนี้นะครับผม ให้ระวังดีๆนะครับผม มันจะมีลูกบักพร้าวบักพร้าวหล่นใส่หัวนะครับ ระวังกันด้วย
แพลนกล้องยังไงให้เวียนหัว สภาพ ถ้านั่งเรือมาจะมาขึ้นที่หาดแหลมศาลา ลำละ สี่ร้อย บาทนะครับ เร็วมาก แต่เราไม่ชอบ มันสบายเกินไป เราก็จะมาถึงจุดนี้ได้เร็วมากเลยครับ
เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม ที่นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับผม ร่มเย็นมากๆเขาบอก
เดินมาถึงจุดนี้ให้นั่งทำใจก่อนนะครับผม ฮึบ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปต่อ เพราะว่าทางข้างหน้านั้น <laughs>
ท่านที่มีโรคประจำตัว โปรดพิจารณาก่อนขึ้น ถ้ำพญานคร สี่ร้อยสามสิบ เมตร ไปกัน
ระหว่างเดินขึ้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะครับ เดินสวนขึ้นสวนลงกันเป็นระยะระยะนะครับผม ที่ถ้ำพญานครนี้นะครับผม เปิด แปดโมงเช้าปิด สิบห้านาฬิกานะครับผม ถ้าภาษาชาวบ้านก็จะเรียกเปิด สองโมงเช้าปิดบ่ายสาม ระหว่างเดินขึ้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวสวนลงมานะครับผม เขาก็จะบอกผมว่าสู้ๆอีกนิดเดียว แต่สภาพที่ผมเห็นเขานะครับผมคือเหงื่อแบบท่วมมาก ฝรั่งก็จะถามว่าสวัสดีครับ เป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะครับของการท่องเที่ยว
สามร้อยแปดสิบ เมตร หรือว่า สิบ กิโลกันแน่
เราไม่ชอบความสบาย
<sighs>
จุดนี้จะมีสัญญาณโทรศัพท์ครบทั้งสามยี่ห้อเลยนะครับผม ว้าว ตรงนี้เป็นทางเรียบ <laughs> มีต้นไม้นานาชนิดเยอะมากเลยครับผม เขาจะมีป้ายบอกนะครับว่านี่ต้นอะไรนั่นต้นอะไรนะครับผม ให้เราศึกษาธรรมชาติเอาไว้เป็นความรู้นะครับ
อีกแปดสิบเมตรครับผม ไหวไหม ดูสภาพ ชิวๆ บอกแล้วเรือไม่นั่ง ชอบเดิน
ถ้ำพญานครถูกค้นพบเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วโดยเจ้าพระยา ผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราช ขณะขึ้นฝั่งมาหลบพายุ ถ้ำนี้เป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ ภายในมีสองคูหา โดยสองคูหาจะมีปล่องด้านบน ทำให้แสงส่องลงมาด้านล่าง เลยทำให้มีพืชพันธุ์ขึ้นอยู่ในจำนวนหนึ่งนะครับผม ผมขอแนะนำนะครับให้ใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับผม เพราะว่าส่วนมากทางเดินจะเป็นหินนะครับ มันสามารถบาดเท้าเราได้ครับผม อ่า ใครนำน้ำเครื่องดื่มขึ้นมานะครับ โปรดเก็บกลับลงไปด้วยนะครับผม เพื่อรักษาความสะอาด ให้ดูแลสวยงามตลอดไปครับผม
สวยมากเลยครับ
ระหว่างทางเดินลงไปถ้ำพญานครโถงที่หนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะพบกับน้ำตกแห้งครับผม น้ำตกแห้งก็คือน้ำตกที่ไม่มีน้ำครับ มีแต่หยดน้ำหรือความชื้นที่จะแบบมองเห็นว่ามันเป็นน้ำตกแบบชื้นๆนะครับผม นั่นแหละ ว้าวทุกคน พอลงมาถึงโถงแรกของถ้ำพญานครนะครับผม เราก็จะเจอปล่องสองปล่องใหญ่ๆเลยครับ ที่แสงอาทิตย์สามารถส่องลงมา สวยมากเลยครับผม
พี่ครับ แสงนี่เขาจะมาถึงพระพานี่ประมาณกี่โมงครับ
ไม่มีเลยครับวันนี้ไม่ทันแล้วครับ
อ๋อวันนี้ไม่ทันแล้ว
ถ้ามาก็น่าจะช่วงประมาณสิบโมง
อ๋อ สิบโมงเช้า
ครับถึงสิบเอ็ดโมงครับถูกต้องครับ
แดดจะส่องลงมา อ๋อ ช่วงนี้คือคือ
นี่ไม่ทันแล้วครับ เขาเลยแล้วครับ
คล้อยไปแล้ว
ครับแล้วอีกทีก็ช่วงประมาณปีใหม่ครับจะตรงป่องพอดีครับ
อ๋อ ปีใหม่เลย
ครับ
ประมาณคนเยอะๆเนาะ
นะครับ
ต้องมาวันธรรมดา
<laughs> ครับก็แต่ว่าช่วงในเดือนมกรานะครับมันจะไปทางเดือนนะครับแต่ว่าก็จะตรงมันก็จะตรงระบบตรงไม่ไม่กี่วันครับที่ก็จะตรงปองแล้วทีนี้แสงก็จะโชดลงตรงกลางปองเนี่ยมีแต่แสงลงอย่างเดียวครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
เดือนช่วงปีใหม่ครับไม่ใช่จะแจ่มมากครับ
ขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ พระพาจะแจ่ม
ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสจึงโปรดเกล้าให้สร้างพลับพลาที่เนินดินกลาง โถงถ้ำเพื่อใช้ประทับเวลาเสด็จมาทอดพระเนตรอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด และพระราชทานนามว่าพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ เป็นพระที่นั่งทรงจตุรมุข ออกแบบโดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าขจรจรัสวงศ์ กรมหมื่นปราบปรปักษ์ เป็นพระที่นั่งที่สร้างที่กรุงเทพมหานคร แล้วส่งมาประกอบภายหลัง โดยมีพระยาชลยุทธโยธินเป็นแม่กองในการก่อสร้าง โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมายกช่อฟ้าด้วยพระองค์เอง พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ช่วงนี้ขอเชิญรับชมบรรยากาศภายในถ้ำพญานครนะครับผม
ด้านในนี้นะครับก็จะมีอัฐิส่วนหนึ่งของหลวงพ่อเงินนะครับผมที่เอามาไว้ที่นี่นะครับถ้ำพญานคร ขามานะครับ ขึ้นเขามาครับ ขากลับผมขอนั่งเรือกลับนะครับผม รู้สึกว่าขามันจะสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ ได้รับความอนุเคราะห์จากมิตรภาพดีๆใหม่ๆนะครับผม ในการขึ้นเรือกลับครับ มาขึ้นเรือตรงที่หาดแหลมศาลานะครับผม ระหว่างรอเรือเราก็หาวิวหาทิวทัศน์ในการถ่ายไปเรื่อยครับผม เก็บบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศถ้ำพญานคร ดูจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม จะได้เก็บบรรยากาศดีๆตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมาฝากทุกคนกันนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป บ๊ายบายครับผม